รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิทซอย ยี่สิบสอง บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างกับสภาพอากาศทุกวันนี้ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก บางวันนี้หลากหลายฤดูนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้จริง
ๆ ความรักก็มีหลากหลายอารมณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตามให้ทันกันด้วย บางทีตัวเราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับเรามารู้เท่าทันความรักในแบบฉบับของชูรักชูรสดีกว่านะครับ กับทุกช่วงเลยในรายการของเราวันนี้ครับ
ถ้ามีคนมาอยู่ข้างๆให้เราควง แล้วเขาตัวเล็กๆผอมๆ ฟีบๆ เตี้ยๆ จะรู้สึกยังไง ใหญ่ๆ กอดอบอุ่นไม่ดีกว่าหรอคะ
ไซส์เล็กเดี๋ยวนี้ perfect in trend ไอ้ใครก็ชอบตัวเล็กๆถึงจะกอดแล้วไม่อบอุ่นแต่ก็กอดแล้วมีความสุขนะคะ
อารมณ์เก็บไว้ แต่สิ่งที่ต้องการให้บอกตรงๆ คือต้องการอะไร
เวลาที่เรารู้สึกมีความสุขเราก็จะนึกถึงอยากให้เขาอยู่ข้างอะไรอย่างเงี้ยครับลักษณะนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ความรักหรือเปล่าครับ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอ